ตื่นได้แล้วไอ้เจ้าอึงสุคุนะ แต่จะว่าไปดูไปดูมาแล้วไอ้เจ้าเด็กนี่หน้าตาหล่อใช้ได้เลย ขอแต่อังหน่อยก็แล้วกันนะ ฮะ
ดูสิผีกองกอยลวนลามเด็กละ
พวกชะนีอย่างนั้นเหรอเอ้ยผีกองกอยพ่อมึงสิเดี๋ยวกูก็ฆ่าอัก เฮ้ยบักผีกองกอย เอามือมึงออกไปเอ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าสุคุนะนั้นจะเป็นราชาคำสาปอีสานมันพูดอีสานหรือเนี่ยเอ้ยน่ากลัวซะจริง หัวพวกสูสูงไปเด้อ จะเอ้ย กูเป็นคำสาปอีสานละนักหัวแม่มึงบ่เอาล่ะตอนที่มึงเอานิ้วให้กูกินมึงว่าให้กูเป็นอึ่งบ่ฮะเอาละพวกตัวสองคนสิขอยังก็ขอมาค่าตอบแทนสำหรับนิ้วหนึ่งนิ้ว
คือว่าข่อยอยากสิขอเจ้าอย่างหนึ่ง
คนบ้านเดียวกัน
คือว่าอยากขอให้ลุงตู่ตุย
เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้บ่ได้เปลี่ยนเรื่องไหมมึงหาแนวให้เจ้าของส่องสวยบ่มึง
ข้าสัตว์ก็ขอรางวัลที่หนึ่งขอรางวัลที่หนึ่งเด้อขออยากได้รางวัลที่หนึ่งขออยากได้รางวัลที่หนึ่ง
โตเงยหน้าขึ้นได้
เฮ้ยมิมิโกะเฮาสิรวยแล้วพี่คะใช่แล้ว
ใช่แล้ว
มิมิโกะมิมิโกะตื่นแม่มิมิโกะมิมิโกะ
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งวสาน ถ้ากูฮู้กูซื้อเองแล้วบ่บอกซุมึงดอก
มิมิโกะตื่นแม่ตื่นแม่มิมิโกะบักอึงเผามึงอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่สุคุนะเกือบหลุดอีสานฮัลโหลฮัลโหลนี่สุคุนะสุดหล่อเองนะเมกุมิที่รักของพี่ได้ยินหรือเปล่าล่ะฮะเฮ้ยไอ้แก่พันปีเงียบไปเลยเฮ้ยโยนทิ้งแม่งเลยผู้สาวก็บอกคุยด้วยเอาละมึงเตรียมตัวตายอกหักเหรอถ้าไม่รังเกียจแล้วก็โจโกะคนนี้จะเป็นผู้สาวให้คุณเองนะคุณสุคุนะสถานที่กินปีโปโลสำเภาของเราก็เอาเป็นด้านล่างก็แล้วกันเอาละสุคุนะเอ๋ยพวกเรามาเปิดประสบการณ์กันดีกว่า จุ๊บจุ๊บเฮ้ยมึงก็อย่าเว้าหลายถอกูขี้เดียดแต่ย้อนที่มึงเอานิ้วมาให้กูกินตั้งหลายนิ้วกูสิฟังขอเสนอมึงก็ได้ถ้ามึงเอาชนะกูได้แล้วก็กูสิยอมไปกินปีโปโลสะเพากับมึง กูบอกเลยว่ากูนั่นบ่ยอมแน่นอน เพราะว่าในใจกูมีนกเม่ผู้เดียวโว้ย ผู้สาวโจโกมาแวว <laughs> น้อยนี่แกเอาไปกิน ขา เฮ้ย นี่แน่หมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาจะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบ่ระวังหลังเลยเนาะมึง
ไอ้บ้าเอ้ย จะ เฮ้ยไอ้เหี้ยสุคุนะเอ้ย เฮ้ยเกโท เจ้าว่าข้าแข็งแกร่งเท่ากับกี่นิ้วของสุคุนะเหรอ
เฮ้ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ว่าหัวของเธอเนี่ยแปลกๆนะเนี่ยมันอะไรสักอย่างนะฉันนึกไม่ออก
เฮ้ยสุคุนะเอ๋ยกลายเป็นอึ่งปิ้งซะเถอะมึง โอ้จ้า เฮ้ย มาจอยยา
เอ้ยจังแม่นฮ้อนแท้นอ เฮ้ย
เฮ้ยถ้าจับไม้สองมือ เฮ้ย จัก ยี่เอานี่ไปแดกซะมึง
เฮ้ยบักผีกองกอย
ปล่อยเขานะ
เอ้ยเฮ็ดได้ซ้ำนี่บ่สามัคคีกาขี้เกียมแท้มึงคิดว่ามึงสิมาเป็นผู้สาวกูได้บ่เอ้ยในใจกูมีน้องเม่ผู้เดียว
เอ้ยปล่อยเขานะปล่อยเขา นี่ฉันแพ้แล้วแล้วเนี่ยเฮ้ยพวกเราอะ นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนนี่ยังละเนาะนี่
เอานี่ไปกินซะเถอะมึงไอ้สุคุนะ
เฮ้ยทุกคนเตรียมตัวสู้กับมันเลยถ้าใครขยับเป็นเกย์ ถ้ามีใครขยับก่อนที่ข้าจะอนุญาตละก็ ข้าจะจับมันมาซี่ดากซะเอาละเอาละยังรอกยังรอก1 2 3ปลาสลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกตกกระไดเอาไปได้
ต่อให้เป็นสุคุนะก็คงจะไม่รอดคงจะกลายเป็นโกโก้ครันไปซะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์
ของพอซ้ำนี่ขากูบ่ได้ดอกเด้อ
เฮ้ยทำไมมึงตายอยากตายเย็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้สุคุนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งไอ้ทำไมมึงตายยากตายเย็นอย่างนี้เนี่ย
อย่าเว้าคำหยาบนิดหน่อยเบิ่งหลายเอาล่ะหลังจากนี้เฮามาตัดสินกัน โดยกูสิใส่พลังไฟคือมึง
อะไรนะพลังของแกเป็นพลังตัดเฉือนไม่ใช่เหรอฮะ
เอ้ยกูจะใช้อะไรก็เรื่องของกูเถอะแต่มึงอย่าลืมอย่าลืมซะล่ะ
ลืมอะไรเหรอ
ก็อย่าลืมกดติดตาม G369 ไง
แหมโปรโมทเก่ง
เอานี่ไปกิน Feel the Sun
สุคุนะกูว่ามึงเล่น ROV มากไปแล้วล่ะเอ้ยชาตินี้คงไม่มีใครรักฉันแล้วล่ะ
เฮ้ยบักผีกองกอยอย่าไปเว้าแนวนั้น
ฮะอะไรนะถ้าบ่ให้เว้าแนวนี้จะให้เว้าแนวไหน
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ความฮักถ้ามึงบ่มีไผฮักเดี๋ยวกูฮักมึงเอง
จริงเหรอเนี่ย
อีหลีแน่นอนบ่ได้ตัว
เฮ้ยสุดท้ายแล้วฉันก็จะได้มีผู้บ่าวแล้วเฮ้ย
กูตัวมึงในใจกูฮักไม่กูมีผู้เดียว
ไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยสุคุนะไอ้สัส ควาย